เอาวันนี้จะพาไปดูคนทำงานที่สนามบินนะครับ ตอนนี้สุวรรณภูมินะครับ ผมจะขึ้นเครื่องบินตัวนี้นะครับ เอ สามห้าศูนย์ Airbus สามห้าศูนย์ ไปที่อินโดนีเซียนะครับ คนทำงานที่จะให้ดูก็คือคนเติมน้ำมันเครื่องบินพี่คนนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนักบินที่เดินตรวจเครื่องบินนะครับ เห็นคำว่า pilot ไหมครับ P I L O T pilot แปลว่านักบินนะครับ ส่วนอีกคนนะครับ ช่างบำรุงรักษาเครื่องบินนะครับ Aircraft Maintenance นะครับ เริ่มแรกไปดูเจ้าหน้าที่เติมน้ำมันเครื่องบินนะครับ ตรงนี้นะ เป็นหลุมลงไปใต้พื้นใช่ไหมครับ ดูดน้ำมันขึ้นมานะ ตัว เอ็กซ์ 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 นี่คือตัวเตือนเรื่องความปลอดภัยครับ ส่วนไอ้ตัวเป็นเหมือนหูจับเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นเหมือนผมว่าเป็นตัวเปิดฝาลองดูกันอีกทีนะ อันนี้ท่อที่ใส่เข้าไปในปั๊มเพื่อจะปั๊มน้ำมันขึ้นไปบนถังน้ำมัน ซึ่งเป็นปีกเครื่องบินนะครับ ปีกเครื่องบินเป็นถังน้ำมันนะพี่เขาไปทำอะไรเนี่ย ไปจดอะไรครับ จดอะไรนิดๆหน่อยๆ จดเสร็จน่าจะเติมน้ำมันเต็มแล้วมั้งเนี่ย จดข้อมูลมั้งครับ ระหว่างจดเราก็จะเห็น Aircraft Maintenance นะครับ ส่วนที่เป็นบำรุงรักษาเครื่องบินเดินมาคุยกัน น่าจะจดข้อมูลแชร์ข้อมูลกันนะครับ หลังจากนั้นพี่ที่เติมน้ำมันเครื่องบินก็เปิดประตูเข้าไปทำอะไรอีกทีทำอะไรเนี่ย ปีนเข้าไปในรถนะครับ ส่วนคนที่เป็นส่วนบำรุงรักษาเครื่องบินก็มายืนรอตรงนี้ เอ๊ะ ระหว่างนั้นเห็นอะไรแวบๆแวบๆเอ้ยใครมาเดินตรวจอันนี้ครับ ใครอ๋อ pilot นะครับ P I L O T pilot แปลว่านักบินนะครับ นักบินมาเดินตรวจรอบเครื่องบินก่อนนะครับ ก่อนจะทำการบินนะครับ เขาจะเดินเป็นรอบตัวเครื่องบินเลยนะครับ น่าจะเหมือนเหมือนผมนะครับ ผมเวลาเช็คเครื่องจักรกลหนักในฟาร์มหรือว่าเครื่องจักรกลก่อสร้างเราต้องเดินวนนะครับ วนขวาหรือวนซ้ายก็ได้ อันนี้รู้สึกเขาเดินวนตามเข็มนาฬิกานะครับ อันเนี้ยมาเช็คเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เมื่อกี้เช็คตัวโครงสร้างเครื่องบินแล้วก็มาเช็คเครื่องยนต์ หลังจากเช็คเครื่องเครื่องยนต์นะครับ น่าจะเป็นเช็คส่วนปีกต่อไปนะครับ ข้ามไปตรงนี้ไป ดูดิเช็คอะไร อ่า เดินไปตามปีกแล้วครับ เดินไปตามปีกแล้ววนครับ วนกลับมาตามเข็มนาฬิกาที่ผมบอกนะครับ เวลาผมเช็คเครื่องจักรกลหนัก ผมก็เดินรอบ แต่ไม่ได้ระบุว่าต้องตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกา แค่เดินให้เป็นทิศทางเดียวครับ ของเขาก็น่าจะคล้ายๆกัน แต่ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการบินมันเดินกันยังไงนะ เดินเสร็จนะครับ ปีกเข้าไปหาลำตัวเสร็จลำตัวก็น่าจะเดินไปเรื่อยๆจนอ้อมหาง อ้อมหางแล้วก็มาหาเครื่องยนต์และปีกอีกรอบนะครับ ระหว่างนี้มาดูคนทำงานคนอื่นนะครับ อันนี้คนเอาของเข้าไปในเครื่องบินก็สำคัญนะครับ ทุกตำแหน่งสำคัญนะครับ แต่ผมพูดสามตำแหน่งให้ดูเฉยๆเอานักบินเดินไปแล้วครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆเดินไปไหน ตรงหลังเครื่องยนต์ หลังเครื่องยนต์แล้วจะไปไหนต่อครับ เห็นหัวนักบินโผล่มาแล้วเห็นไหมครับ หลังเครื่องยนต์เสร็จเหมือนที่ผมบอกเดินอ้อมไปทางหาง เพราะว่าต้องเดินอ้อมตามเส้นรอบเครื่องจักรหรือว่าเครื่องบินนะครับ อ้อมไปทางหางแล้วค่อยมาปีกอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เครื่องยนต์อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเอาส่วนบำรุงรักษามายืนตรงนี้แต่เมื่อไหร่ครับ อันนี้ด้านหน้าเครื่องบินเห็นชัดนะครับ ถ้าเป็นขอบดำๆอย่างเงี้ย ขอบดำๆตรงกระจกแสดงว่า Airbus เอ สามห้าศูนย์ เห็นไหมครับ คนเติมน้ำมันกำลังเลื่อนไอ้ตรงลิฟต์ขึ้นไปนะครับ ถอดท่อนะครับ เติมน้ำมันนะ ถอดออกจากปีกเครื่องบินแล้วครับ เพราะว่าถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ถอดออกไอ้ทำไมมีสองอันผมไม่รู้นะครับ หลังจากถอดออกเสร็จปุ๊บ เอ๊ะ หันไปดูอะไรแวบๆก่อนแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับ Aircraft Maintenance กำลังเดินบันไดขึ้นไป หลังจากได้ข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ ก็เดินขึ้นไปขึ้นไปคุยกับนักบินหรือกัปตันหรือเปล่าเพราะนักบินยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะครับอ้าวนี่ไงนักบินยังเดินอยู่ครับ ยังไม่เสร็จเลยเดินเพิ่งถึงเครื่องยนต์ครับ ถึงเครื่องยนต์ถึงอะไรเสร็จก็น่าจะวนมาถึงตัวถังเครื่องบิน แต่ดูนักบินมาเดินดูเครื่องยนต์ตรงนี้นานจริง ๆ นะครับ สงสัยอะไรหรือเปล่าใครจะเป็นอะไรนะครับ ผมต้องนั่งเครื่องนี้ อ้าวระหว่างที่รอนักบินตรวจเรามาดูพี่เติมน้ำมันอ้าวไปไหนแล้วโอ้อยู่ตรงนี้ แกมาถอดอะไรเนี่ยตรงนี้มาดึงอะไรตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันเขาดึงอะไรในตรงนี้ใครรู้บอกด้วยนะครับอ่ะระหว่างนี้ไปดูนักบินดีกว่าเอานักบินหายไปไหนแล้วอ้าวเรียบร้อยแล้วครับตรวจเสร็จเรียบร้อยนักบินก็ขึ้นไปประจำการข้างๆกับกัปตันนะครับ มาดูพี่เติมน้ำมันเหมือนเดิม อะไรเนี่ยล้วงอะไรล้วงอะไรผมไม่รู้เสร็จปุ๊บเอาที่เปิดฝาปิดฝา โอ้ตรงนี้เป็นฝาปิดครับ แล้วก็ไอ้ขาตัวนี้เป็นตัวจับเพื่อเปิดปิดฝานั่นเองครับ โอ้โห และส่วนไอ้ตัวกากบาทกากบาทนั้นเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเติมน้ำมันอยู่นะครับ ไอ้ขาเปิดถังน้ำมันก็เก็บไปแล้ว ส่วนธงไอ้ตัวเนี้ยก็เดี๋ยวเขาคงเสียบไว้ครับ เออเสียบไว้หลังรถพอดีการแล้วก็ไปดูส่วนอื่นบ้าง Aircraft Maintenance ไปแล้ว Pilot ไปแล้วอ้าวเดี๋ยวพี่คนนี้แกเดินไปทำอะไรเนี่ย ถอดสายแล้วน่าจะถอดสาย ground ครับ สายดินเพื่อไม่ให้เกิดการไฟฟ้าสถิตนะครับ ไม่ให้เกิดการ spark นะครับ ตัวนี้เป็นสาย ground เสร็จแล้วก็แกก็ม้วนๆครับมาม้วนๆม้วนๆเหมือนสายไฟนะครับ เห็นสายไหมครับ ตรงพื้นนะครับ แกม้วนๆเห็นไหมครับ มันก็กลับมาแล้วขึ้นไปแล้วเสร็จเรียบร้อยครับ หมดแล้วทีนี้แกจะทำอะไรต่อครับเนี่ย ไปดูว่าแกเดินมาเก็บสายต่อนะครับ อ่ะดึงสายนี่ออกมันเหมือนมีล้อนะครับมันก็ลากดึงไปเรื่อยๆแกก็ลากดึงไปอ้อมตัวรถเลยครับ เหมือนอ้อมตัวรถก็จะมีตัวบาร์ให้เกี่ยวใช่ไหมครับ มีแท่งให้เกี่ยวตรงนั้น พอเกี่ยวเสร็จปุ๊บทำไงดีอ่ะ หลังจากนั้นเหมือนแกมากดปุ่มอะไรตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงบาร์ตัวเนี้ยแท่งตรงเนี้ยที่อยู่รอบรถที่เกี่ยวสายดูดน้ำมันนะครับ ยกสูงขึ้นเห็นไหมครับล้อพ้นพื้นแล้วนะล้อของสายดูดน้ำมันลอยพ้นพื้นแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังอยู่บนพื้นอยู่เลยเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ walk around หรือว่าเดินตรวจรอบตัวรถนะครับ ตามเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วไปครับทีนี้เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกตำแหน่งที่ผมพูด สาม อันเรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับมาดูข้อมูลแถม เครื่องยนต์เอ้ยไม่ใช่เครื่องบินอันนี้ชื่อศรีสะเกษนะครับ พี่เขาทำอะไรเนี่ย ปิดฝาเรียบร้อยเช็คโอเค เรียบร้อยกลับแล้วครับ ทีนี้ส่วนพี่เติมน้ำมันเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยก็กลับเหมือนกันครับ ต่างคนต่างกลับเหลือเจ้าหน้าที่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าทำงานเกือบครบกันหมดแล้ว หลังจากนั้นผมก็จะไปขึ้นเครื่องแล้วครับ ทีนี้ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วครับทิ้งท้ายด้วยการดูหน้ารถเติมน้ำมันนะครับ แบบนี้นะรถที่ดูดน้ำมันจากพื้นนะครับ มันจะมีรถที่เติมน้ำมันจากถังของตัวเองก็มีนะครับ เบื้องหลังการถ่ายทำจากตึก Satellite เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมไปขึ้นเครื่องก่อนครับ